เนี่ยพี่น้อง มาแล้วค่ะหมูบักใหญ่เนาะบ่าวต้นเนาะ
ครับผมหมูใหญ่เติบเด้อพี่น้อง
ปาดพี่น้อง
งาม
อืม ไก่แล้วพี่น้อง ไปติมตา
จะเต็มแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี ทุกท่านนะจ๊ะ นี่เช้าจะแล้วก็บ่าวต้นตะลุยกับผ้าเขาป้าเฮ็ดคือเก่าแล้วจ้ะ
ครับมื้อนี้
มื้อนี้มากับ
หลายอย่างคือเก่าครับ
หลายซองคือเก่า
ไลฟ์ซ่องครับผม มามวนน้ำกันคือจังเก่าพี่น้อง ครับผมผลซองแรกกับพี่หนุ่มอีสานบ้านเฮาครับผมกับแม่น้องขวัญเด้
แม่น้องขวัญเด้อ
อครับผม โอ้ซองที่สองกับพี่หนุ่มชนบทชาแนลครับผมกับพี่เดือนเด้อแล้วก็
จ้า
มากับพี่วันวรรณภาพาลุยครับผม
มาเหมือนเดิมค่ะมื้อนี้เงี้ยแตกเงี้ยย่อย
ครับ สายเดียวอีกแล้วพี่น้องครับผมจังไดก็ไปลุ้นน้ำกันเด้อพี่น้องว่าสิหมานปานใดเดี๋ยวนี้ก็คือว่าสิหมานน่ะล่ะพี่น้องครับผม
ถ้าก็นั่งเฝ้าเฮ็ด
มาเห็นเราหมู่หนึ่งเนาะ
มาแล้วมาแล้ว
ครับเห็นหมู่หนึ่งนั่งเฝ้าครับผมผู้ละดอกเครื่องดอก
ผู้ละเครื่องดอก
ครับจังไดก็ไปลุ้นน้ำกันครับผมว่าสิหมานปานใดเนาะมื้อนี้เนาะครับผม
ไปลุยกันเลยค่ะ
พี่น้อง
สามดอก สองจุ่มกับหนึ่งบานค่ะ
สองจุ่มงามๆเด้อพี่น้องมื้อนี้มื้อนี้หน้าคือสีบ่แตก แต่ว่าบานแตกเด้อพี่น้องมื้อนี้
บด ใช่สวย
มันเกิดใหม่ที่เนาะสาวจันแรม พี่น้อง
โอ้ยดอกนี้คือเป็น ตานี่แถวเบาต้น
ได้บ่
ได้อยู่
อืม
พี่น้อง
อีกหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งยังล่ะแม่นจูมแม่นบานล่ะเบาต้น
อืมเก็บจูมเก็บบาน ถ้าบ่ค่าเกือบนี่
บ่ค่าเกือบกับบานเลยพี่น้อง
อืม
พี่น้อง นี่เสาหับหับ
พออีกแล้ว ปีนดอยมาเด้อพี่น้องไปที่นี่
อืม หนึ่งดอกค่ะหนึ่งบาน หนึ่งบาน
บานบอกไง บานคือใหญ่
ยังอ่อนๆอยู่เด้พี่น้อง
แต่วานคือสิบานพอดี
นั่น หนึ่งบานนะ
เหลี่ยมงามๆเนาะฝนตกวางเสาพี่น้อง
มันต้องมาเศร้านี่จ้ะ เนี่ยพี่น้อง มาแล้วค่ะหมูบักใหญ่เนาะบ่าวต้นเนาะ
ครับผมหมูใหญ่เติบเด้อพี่น้อง มีหอดจิงกือความได้สายโรงเรียนบ่ยานบ่ ลายอำอาย
เริ่มจะชินแล้วจ้ะ <laughs> เริ่มจะชินแล้ว
อีกสองพี่น้อง อยู่เทิงโน้นอีกบาน
มื้อนี้บานบ่ค่อยบานใหญ่ปานใดเนาะบ่าวต้นเนาะ
ครับผม แต่ว่านเขามาเอาบานหมดแล้ว
<laughs> มื้อนี้ได้แต่จุ่มมาจ้ะ
ครับมื้อนี้มาเอาจูมพี่น้อง แต่ว่าก็สิมีบานน้ำมันเนาะ
บานก็สิบานบ่ใหญ่เลย
แมงอย่างเจ้างามอยู่สีสวยพี่น้องอู้น
พูดข้างบน
บาน บานก็งามอยู่เลยเนาะครับเป็นไง
ดอกเดียวนี่
เขาเรียกคุณหลูได้สายไปเลย
มีคนอื่น
โอ้เอินไปแล้ว
มันอยู่ไกลๆเอ้า
นี่ยังเจาะ
โอ้ยปวกจอขาเพิ่นแต่ว่าดอกบักงามเลยพี่น้องมึงเนี่ย
ปวกกินก่อนพี่น้อง
ไม่เป็นไร
เพิ่นเพิ่นบ่กินต้นไม้เพิ่นกินเห็ด <laughs> เปลี่ยนรสชาติพี่น้องพี่น้อง กำลังตีอวย ยางต่อ ตั้งพะโวอยู่พี่น้อง
หนึ่งจุ่ม
หาที่ดีกันนะหากันแล้ว
พี่น้อง
หาพี่น้องเห็ดกอหลวง
อืม
หมักใหญ่พี่น้อง
วาย
โอ้ย
จักแมง
ครับบ่ได้จอย <laughs> แม่งเจาะเพิ่นพี่น้อง
เห็ด เห็ดหมูนี่ออกท่าท้ายค่ะพี่น้อง
ครับ ออกอยู่เป็นแป้นเลยเลยพี่น้อง เฮ้ย
โอ้เหมือน
พี่น้อง ออกเปลี่ยนทางยาง ทางยางคนเลยเลยพี่น้องเพิ่น ออกอย่างท้าทายพี่น้องเอาไปเบิ่งอีกพี่น้องสองดอกเนาะสาวแหลม ดอกใหญ่ๆงามๆพี่น้อง
อู้ดอกงามเนาะ บ่ มันมีอยู่หลังใหม่ทางผีบ่าวตุน
หืมมีอีกวะ
บ่บ่มี
พุ่น ลุ่ม ดอกงามเลยสาวแหลมนั่นเลย
ใช่บ่าวตุน
เดี๋ยวแดงจริงคือ
เป็นคนบ่เห็น ดอกนั่นบานแตกเลย ดอกอีกดอกนึง บาน
โอ้ดอกนี่ดอกงามเลย
นั่นพี่น้อง
อืม อีกหนึ่งดอกพี่น้องโอ้ยสาวจันแรมมันลงไปลุมอีกแล้วพี่น้อง มาต้นขึ้นมาเทิงบัดทีนี้ ได้เก็บผู้เดียวพี่น้อง โอ้ สองจุ่มพี่น้อง นี่จุ่มหนึ่ง นี่ จุ่มงามเลยพี่น้อง อีกสองจุ่มพี่น้อง อืม สองจุ่มงามๆพี่น้อง นี่สาวจะแนบอื่นนะพี่น้อง เหมาะขนาดพี่น้องนะ
พี่น้องโอ้ย จุ่มใหญ่ไร
มาตรงลงมาหาสาวจันแรมแล้วนี่เรา
โอ้ย
เอิ่นกากากอยู่พี่น้อง
โอ้พี่น้องมาให้เอิ้นจังไดมามาตัวนี้ พี่น้องอีนึงจุ่มมีแต่จุ่มยังไงงามๆเนาะบ่าวตุนเนาะ
มื่อนี้จูมเกิดเนาะ
จ้ะเมื่อวานนี่อยากบานเนาะ
ครับ
มื้อนี้มามีแต่จุ่มจ้ะ
ไปอีก เลี้ยมเพิ่นเบิ่งไว้เบิดเลยเด้อพี่น้อง
อันย่างเล่น
ครับยางซอง
ย่างซองอันถาบ่าวตุนนะพี่น้อง
เอาต้นขึ้นไปเก็บเห็ดอยู่เทิงพุ่น
บ่าวตุน
อืมงามครับ
ใส่เบาต้นข้างบนคุณบอกเอาเดี๋ยวคุณก้อนนะ
ข้างเทิง ไป
นั่นบอกจูหนึ่งเบาต้น
ได้ เอิ้นถึงแมงเจาะน่ะ
นั่นน่ะ ยังเจาะ
ได้บ่บุ ได้บ่ชาวจันแรม
โอ้ยบ่เอาดอกเบาต้น
บ่ได้เนาะ
คุณลงไปข้างบนปะ
ครับไป ไปพี่น้อง สาวจันแรมเพิ่นเบิ่งไกลๆเพิ่นเห็น อืม เห็นแล้ว จุ่มเดียวมันบ่สาวจันแรม ปาดเอาแม่นปาดบ่ไกล คุณพี่น้อง สามจุ่มบ่
เอาจุ่มนี้กันเนาะ
อ๋อ สามเนี่ยจุ่มใหญ่ๆเด้อพี่น้อง
นี่ก็จุ่มใหญ่ๆ
อืม
ขาเป็นอยากตำแน่เลยจ้ะพี่น้อง เนี่ย
อ๋อตัวงามครับพี่
นี่แห้งคัก
ตัวใหญ่
งัว จุ่ม ปูนอีกคมหนึ่งมาตัวนั้น
ไหน
พูดเนาะเป็นเดียวไปเป็นแดงๆ
เห็นล่ะ
นั่นเนี่ย เดี๋ยวไปเป็น
เฮ้ยคุณ โอ้ นี่จีนี่น้อยใส่ยังไงจะติดบ่ได้หรอ อ่า สองนี่ก็ งาม เอาใส่ก่อน
นี่จุ่ม ดอกเนี่ยแตกแน่เลย
น่าจะจุ่มตะวันเนาะ
จ้ะจุ่มตัววานเนี่ย บานเทอเลอร์เลย
ตะวันที่ติจุ่มงามเนาะสาวจันแรม
บานบาง นี่โอ้ยยังขาวๆเลยพี่น้องอ่อนๆ
บานแต่เมื่อคืนนี่ล่ะแม่นบ่
ไปเดี๋ยวเบิ่งพูดอีก นี่พี่น้อง โอ้ยจุ่มบักงามแต่ว่าเพิ่นถือเมียงกันเนาะบ่าวตัวเนาะ
อืมติดเจาะหน่อยหนึ่งแต่ว่าก็ยังงามอยู่เด้พี่น้อง แบ่งพร้อมแต่นั้น
เนี่ย
สาวจันแรมเหยียบพี่น้อง
บ่เห็นค่ะนี่พี่น้องในซอยตัวเนี้ยบ่ได้เหยียบดอกเบี้ยสุย
สุย
เออไม่เป็นอะไร
สุยจนล่มครับเพิ่นเพิ่นเบิ่งดอกนี่แหละพี่น้อง
เห็นดอก
เห็นดอกนี่ พี่น้องเพิ่นก็เลย สุยซะ สุยอีกดอกโอ้ดอกงามเนาะ
อืมงาม อีกหนึ่งดอกค่ะ
ดอกงามครับ
งามอ่ะ
ใช่
อืม
เป็นหมู่เป็นสายขึ้นไปข้างเทิงเด้
อืมไป
มองหัน
บอกสาวเสียแรมเด้อ
ครับผม
สาวเสียแรมบ่ได้เป็นคนเห็นเด้หมู่นี่
นี่หมู่นี่เบ้าต้นพอพี่น้องนี่เอ้านี่ใช้นาทีนึง
โอ้ย ดอกใหญ่จะบาวตุ่น
ไหนดอกนี่
พุ่น
หวานดอกนี่ พี่น้องไปไปเบิ่งดอกนี้ไง
นี่ดอกใหญ่ค่ะ
ไปเป็นแรมเพิ่นนี่ สองดอกคนนี้ไปเป็นแรม โอ้ย
ดอกนี้เนาะ
อืมตัวใหญ่เลย
เกิดน้ำปลาเข็งนะพี่น้อง
สองดอกนี่ ขาเพิ่นสีต่ำๆล่ะพี่น้องอันใบไม้เพิ่นบ่หนาเนาะ
จ้ะ
ถ้าใบไม้หนานี่เพิ่นขาเพิ่นยาวน่ะพี่น้องเห็ดก่อแดงหลวง
หลวงสมซื่อค่ะจ้ะ
ครับผม ถ้า
ไม้นี่ไม้นี่ดอกใหญ่เลยจ้ะพี่น้อง
ครับผม เห็ดก่อแดงนี่ก็แกงหวานพี่น้องแต่ว่าเพิ่นก็เนื้อออกแข็งๆจักหน่อย โดนความร้อนเพิ่นก็ออกสีดำๆเนาะสาวจันแดงครับผม
สีดำๆค่ำๆเลยอ่ะ
อันนี้คือบ่เอาดอกสาวจันแดงบานไหมแตกครับ
ยังอ่อนๆอยู่เด้เอาไปปิ้งตำก็ได้
บ่ละ อ่าอันนี้ ครับดอกบานเนี่ยก็ปิ้งตำได้พี่น้องอบบ่ได้ดอกสาวจันแดง
นะ คือสิ อันนี้เดี๋ยวมันเหลืองล่ะ
ถ้าครับ นี่น้อง
เนี่ยคือหิ้วๆเนาะทางคุณเนาะ เงิน
ไปพี่น้องคุณฟังเทิงคุณอีก กับสั้นเติบอยู่เลยพี่น้อง เพิ่งก็ออกน้ำเขาสั้นๆเนี่ยพี่น้อง น้ำหินเนาะป้าน
โอ้งามเนาะบาวตุนเนาะ
ครับคุณนะพะโว้พี่เว่อยู่เปิดอ่ะ
โอ้พี่เวียจ้ะพี่น้อง
เอา เก็บพี่น้องเก็บ
พุ่นกับแม่นได้บาวตุน
อืมแม่นบาน
อะไรคะ อยู่พี่
ปาด ออกเป็นหมู่คณะเลยพี่น้อง ปาดบาน
บ้านจะงามบ่บาวตุน
อืมบานก็งาม นี่
กำสองอันจุ่มไม่ได้พี่พี่น้องกำเทละจุ่ม
จุ่มมันใหญ่เนาะ
จุ่มใหญ่หลาย
โอ้บานกระไร ใส่ต่อเท้าจะนั้น
นี่บ่
พี่มาพี่พี่เด้อ คุณบานหนึ่งตัวบานหนึ่ง
เอาไป
ส่งมาคือเนาะคือบ่เท้าจะนั้น
โอ้เพิ่นก็อ่อนอยู่เลยแต่ว่าแมงเจาะ
เนาะแต่ว่าแตกๆอืม ครับเนาะ ไปเบิ่งได้หมู่หันเดียว พุ่นน่ะ เกือบเต็มตา
บานน้อยๆ
จีนบ่ได้บ่ใช่นะ
บ่ได้แมงเจาะ
พี่น้อง หมูสี่ดอก
มันสี่ดอกบ่บาดเด้อ
ครับผม ใส่ก่อนแถวนี้ บานเนาะ
บาน
ครับ บาน อะไรวะ
อืม บ่เอาดอกเนาะ
อืม อีกสอง สองงามเลยเนาะ
สองงาม <laughs> บ่ไปทั่วทีบเพื่อเด้
อืม โอ้ย แม่นสองดอกพี่น้องสองงาม
อย่า มาพี่ เนาะ อีกหนึ่งดอก
หลายเป็นบาท
โอ้ยเบาดอกเบาตุ่นเป็น
บ่ได้
เป็นไงพวกพี่เอาพี่
มันเป็นเทาๆเออเป็นเทาๆ
เป็นเทาเทา
<laughs> โอ้สองตัวสายจันแหลม
แมนค่ะ
ป้าตัวพุ่นน่ะเออเลิก
ไหนบ่ดอกนี้เบาตุ่นเอ้ย ได้อยู่เด้
พอได้พอปิ่งพอปน
พอปิ้งพอป่นเอาไปตำ
ครับผมนี่
เอาไปปิ้งตำได้จ้ะพี่น้อง
ใส่ปิ่งปั่นตำปนเนาะ
<laughs> เนาะ หนึ่งจูมจ้า
ครับฝนก็เริ่มแล้วพี่น้อง
มันก็เริ่มไปปล่อยแล้วเนาะ
อืมตกลิ้นแห้งเติบแล้ว
เม็ดใหญ่ดอก
อืม เดี๋ยว อืม บานบักไง ดอกงาม จูบงามๆเลยพี่น้อง อีกหนึ่งบ้านพี่น้อง เถาบ่ อืมมันท่านได้เถาเลยพี่น้อง นี่ งามๆอยู่ หนึ่งจูม มันบ่จูมเลยพี่น้องมันบาน
จุ่มสวยๆเลย หลายบานอยู่จ้ะเอาบ่ได้เนาะบ่าวตุนเนาะ
อืม สามสี่บานพี่น้อง เอาบ่ได้เลือกเอาแต่อันบานแข็งๆเนาะพี่น้องนี่เห็นบ่นี่บานนึงพี่น้องก็บ่ได้
บานหลาย จุ่มกว่า
ตะวันก็มาหนีคือบ่เห็นนึกสายจังได๋
อืมนี่มันเนี่ยพี่น้องมันเถาเบิดงอบลงเบิดยุบลงเบิด
อืมเนาะ อยู่ใต้ใบไม้ที่ใดบ่พี่น้องเต็มแล้วล่ะ ลงไปนี่ก็สิเต็มเนาะสาวจันแรมเนาะ
จ้า
อืม
หนึ่งจุ่มสวยๆค่ะ ยังเหลือดอกอัน
เฒ่าเบิดเนาะ
ดอกดีไว้
ตับนั่นน่ะก็เกือบเฒ่าพี่น้องอืม
เกือบเถ่าเลยพี่น้อง
คุณมึง
เนี่ยเถ่าเบิดเอารถพี่น้อง
พี่น้องเฒ่า คุณพี่น้องอีกดอกนึง คุณ ตะวันนี่สิพอดีเนาะสาวจันแรมพุ่นได้ดอกนึงจูมบ่สาวจันแรมนี่ เห็นบ่
ไหน
นั่นวันมันจูมดิ
ใช่นี่
นั่นนั่นว้าย เห็นแต่บินพุ่นพี่น้อง บาน <laughs> เฒ่าบ่
ปาดพี่น้อง
งาม
อืม พุ่นอีกดอกนึงจ้า นี่
โอ้จูมงามเลย
นี่ก็จุ่มนั้น นี่ไง
โอ้ ขามันอยู่ลึกๆของสาวจังได๋เอ้ย
ขายาวเนาะ ไก่แล้วพี่น้อง ไก่ติมตา
จะเต็มแล้ว
พี่น้อง เฮ็ดกระได ดอกงามงามค่ะสีก็งามเลย
เกิด เกิดอยู่อันนี้เลย สองดอกเรียบร้อย เอาดอกได้ก่อนเท้าจะแนม
ดอกลุ่มก็ได้ อืม หาดีดีพี่น้อง แข็งปิ๊ก ปาดดอกนี่ไหม
ไปย่างขึ้นไปครึ่งเด้อ ครับพี่น้องพากันนั่งเศร้าเมอยดังเศร้าเหินนะพี่น้อง แต่ว่าก็ยุงก็หลายหลายเลยพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ครับผมแต่มื้อเช้าฝนเพิ่นลิ้นเนาะยุงก็เลยหลาย
โอ้ยอยู่ในป่าเนาะ
ครับกลับมาเบิ่งผลงานกันเด้อพี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้ก็เฮ็ดแดงคือจังเก่าเด้อพี่น้อง มีคนได้จูมได้บานนะพี่น้อง
บ้านหลายมีพี่น้องมื้อนี้
เออปลาปนกันไปละ
อันนี้ก็ของบ่าวต้นตะลุยเด้อพี่น้องกับสาวเจนแรม
เอาตั้งเจ้าของก่อน
อืมเพิ่นงามอีหลีพี่น้อง
ของพี่วันเหรอ
นี่ของพี่วันครับเพิ่นสายเดียวเพิ่นก็ได้โอ้ได้หลายอยู่พี่น้อง
เออพี่หนุ่มชนบทกับ
เว้ยบ่ว่าแล้ว
หนุ่มอีอันพี่หนุ่มอีสานบ้านเฮาได้สองตา
ครับนี่เบิ่งของพี่หนุ่มอีสานบ้านเฮาเด้อพี่น้องเพิ่นก็เสียงสนคือเก่าพี่น้องเพิ่นมักเอา
ครับสองกระตามีแต่บักบานเลยพี่น้องตับโต
เพิ่นมัก
บานขึ้นมาพี่น้อง
เบิกบานเบิกบาน
ครับเพิ่นมักบานว่าซั่นครับผม
เพิ่นมักเอาจูมลงไว้ทั้งลุม
จูมเพิ่นนี่เพิ่นก็เอาไปไว้ข้างลุ่มพี่น้อง
วันก็เบิกบาน
นี่ของพี่หนุ่มชนบทเด้อพี่น้อง
พี่น้องอยากไปเบิ่งดอกบานหนุ่มอีสานบ้านเฮาเด้อพี่น้อง
ครับผม ครับผมมันบ้าตัว
เข้าไปเบิ่งเด้อ
แม่น
มื้อนี้ก็ได้โอ้ได้หลายเนาะ ก็สุดท้ายนี้ก็สิได้ลำลากันก่อนเด้อพี่น้องกับพ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้คงสิลาก่อนเด้อครับผม สวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ